ขยายความคำว่าสร้างรายได้จากเนื้อหา เพื่อนๆเข้าใจคำว่าสร้างรายได้จากเนื้อหาคำว่าเนื้อหาเพื่อนๆเข้าใจว่ายังไงบ้างคะ วันนี้ทำไมยายโรสจะต้องมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่ามันใกล้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาแล้วนี่ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะคะ หรือตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ระบบนะคะเขากำลังปรับระบบใหม่นะคะ ทุกคนก็จะโดนบีบนะคะ เหลือตัวนิดเดียวนะคะ เขาจะตรวจสอบอย่างหนักเลยนะคะ ไม่ว่านะคะจะเรานะคะเปิด Facebook มานานแค่ไหนเขาไล่ตรวจสอบจนหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขากำลังปรับระบบใหม่ ช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นยอดวิวนะคะ ยอดเหรียญนะคะ การนะคะเปิดค่าการมองเห็นโดนปิดหมด เพราะระบบเขากำลังปรับนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ แต่สิ่งที่ทุกคนกำลังนะคะ เอ่อ งงๆกันอยู่หลายๆท่านที่ยายรถเข้าไปดูนะคะ เพื่อนๆหลายคนยังไม่เข้าใจคำว่าสร้างรายได้จากเนื้อหา วันนี้จะมาขยายความให้ฟังนะคะ เพื่อนๆค่ะ คำว่าเนื้อหาก็คือนะคะ ช่วงนี้นะคะเขาจะปรับทุกอย่างนะคะ เพื่อมาเป็นการสร้างรายได้จากเนื้อหา ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนื้อหาเพื่อนๆจะไม่ได้เรียน เพื่อนๆจะไม่ได้รับเครื่องมือเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมาต้องมาอัดคลิปคลิปนี้นะคะ เพื่อมาขยายความให้เพื่อนๆฟังนะคะ คำว่า ขยายความคำว่าสร้างรายได้จากเนื้อหาคืออะไรนะคะ จะยกตัวอย่างให้ฟัง เพื่อนๆถ่ายรูปดอกไม้นะคะ สวยงามมาแล้วก็มาโพสต์นะคะ สวัสดียามเช้านะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับดอกไม้ไม่มีเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ไปสวัสดี สวัสดี สวัสดี เพื่อนๆอาจจะมีเหรียญขยับเซนหนึ่งสองเซน แต่ถ้าจะให้ตรงเนื้อหาจริงๆนะคะ คนที่โพสต์นะคะ เราจะโพสต์เราต้องเขียนแคปชั่นก่อน อย่าเข้าใจผิดระหว่างแคปชั่นกับแฮชแท็กนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆฟังนะ วันนี้นะคะมีสองอย่างนะ ขยายความคำว่าสร้างรายได้จากเนื้อหากับแคปชั่นและแฮชแท็กนะคะ วันนี้นะคะอยากจะบอกว่านะคะ ถ้าเรานะคะไปถ่ายดอกไม้มาปุ๊บกำลังจะลง ให้เพื่อนๆนะคะเขียนแบบนี้นะ พอดีเดินไปข้างทางเห็นดอกไม้สวยงามมากๆเลย เลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าสวยไหมคะดอกไม้ อันนี้ก็คือนะคะแคปชั่นนะคะ แล้วทีนี้นะคะแฮชแท็กล่ะ ต่อมาแฮชแท็กก็คือดอกไม้ตรงตัวเลย หรือธรรมชาติที่สวยงาม ถ้าหากเป็นแฮชแท็กที่ตรงตัวนะคะ ตีวงแคบก็คือดอกไม้ ถ้าตีวงกว้างไปเลยนะคะ แฮชแท็กนั้นก็คือธรรมชาติที่สวยงาม เนี่ย ตรงนี้สั้นๆแค่นี้เองนะคะ จะได้ตรงตัวคำว่าสร้างรายได้จากเนื้อหา และเวลาที่เราไปคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็ พอคอมเมนต์ปุ๊บ ดอกไม้สวยจังเลย โหธรรมชาติสวยงามจังเลย อันนี้คือตรงเนื้อหาเราก็ได้เพื่อนก็ได้นะคะ อันนี้คือเหรียญขยับแน่นอนและเปิดค่าการมองเห็น แต่เพื่อนๆเคยสังเกตบ้างไหมคะ หลายๆบ้านนะคะ คอมเมนต์เป็นร้อยเลย ยอดวิวนะคะ หลายพันนะคะ เหรียญติดศูนย์ศูนย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์นะคะ หรือคลิปวิดีโอ เพราะนะคะ คนที่ไปคอมเมนต์ก็ไม่ไม่ตรงเนื้อหา คนที่โพสต์ก็ไม่ตรงเนื้อหา ยายโรสเข้าไปดูนะคะ เพื่อนๆนะคะ เข้ามาบ้านเราเราไปบ้านเขาปฏิสัมพันธ์เนาะ เข้าไปแล้วนะคะ ต้องบอกว่ายืนงงอยู่ในดงโพสต์ของเขาเลย ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะว่านะคะโพสต์ของเขาเขาไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็งงๆอยู่เหมือนกัน ว่าจะต้องพูดว่ายังไงก็ไปไปไล่ค้นหาในสิ่งที่ในโพสต์ของเขามีอะไรบ้าง เพื่อเราจะคอมเมนต์ให้ตรงเนื้อหาเพื่อนๆค่ะและสติกเกอร์นะคะที่ส่งมานะคะ อย่างนี้เขาไม่รู้หรอกว่าคุณต้องการอะไรนะคะ อย่างนี้ก็ไม่รู้หรอก คือเปลี่ยนจากสติกเกอร์มาเปลี่ยนคอมเมนต์เขียนเอา มันจะได้เนื้อหา มันจะได้ตรงตัวกับการสร้างรายได้จากเนื้อหาดีกว่าไหมคะ วันนี้มาพูดเรื่องนี้เพราะมันใกล้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาแล้ว ระบบเขาเปลี่ยนแปลงอย่างหนักเลย อยากให้ทุกคนทำไปพร้อมๆกันนะคะ เยโรสไม่ใช่ครู เยโรสไม่ใช่คนเก่ง แต่ด้วยความที่ศึกษาเพิ่มอยู่ทุกๆวัน เอาความรู้เอาแบ่งเอาสิ่งที่มีมาแบ่งปันเพื่อนๆ อยากจะให้ทุกคนไม่เสียเวลา ต้องบอกว่าจากใจคนที่ช่องพังมาก่อน ก่อนที่จะพูดได้ขนาดนี้ ก่อนที่จะมาแบ่งปันได้ขนาดนี้ ช่องพังมาแล้วด้วยความที่ไม่รู้นั่นเองนะคะ พอรู้แล้วมาตั้งใจทำ มาพร้อมความรู้ สอง เดือนก็ได้เครื่องมือการสร้างรายได้มานะคะ ผ่านไป สาม เดือนเก็บเหรียญได้เกือบ สามสิบ แล้วค่ะ แค่นี้ก็เป็นความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำถูก ไม่อยากให้เพื่อนๆเสียเวลานะ ใครฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วก็จะได้ความรู้ไปปรับใช้นะ ไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ รัก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากแชร์ไปให้คนที่เขายังไม่รู้นิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กับยายโรสนะคะ หาความรู้มาแบ่งปันเพื่อนๆในทุกๆวันค่ะ รัก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ